ค่ะชาวลัคนาและราศีมังกรคลิปนี้ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เพื่อนๆดูได้ทั้งลัคนาและราศีมังกรคือคนที่เกิดระหว่าง สิบหก มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ การอ่านนี้เป็นการอ่านภาพรวมอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้รับชมเพื่อบันเทิงเท่านั้นนะคะ มาเริ่มกันเลย ขอดูเรื่องการงานก่อนนะคะ ขอดูคนที่ว่างงานก่อน มังกรจะได้งานทำหรือเปล่าในช่วงกันยา หกหก นี้อู้ ได้เป็นไพ่หนึ่งไม้ ไพ่หนึ่งไม้คือการเริ่มต้นงานใหม่นะคะ คนที่สมัครงานไว้มีโอกาสได้งานคนที่ว่างงานก็มีโอกาสได้งานทำ มีโอกาสได้ทำงานนะคะ หรือใครอยากจะเปิดร้านค้าขายอะไรก็น่าที่จะมีอะไร เป็นรูปร่างขึ้นมาบ้างละ เดี๋ยวดูใบต่อไปก่อนนะว่ามันจะไปยังไง ว้าวดีมาก ไพ่หนึ่งไม้แล้วก็ไปสามไม้นะคะ การต่อเนื่องการพัฒนาเด็กไม้ ไพ่ไม้เนี่ยคือไพ่ของเรื่องหน้าที่การงานโดยตรงเลยนะ ถ้าอีกใบหนึ่งออกเป็นไม้นะ โอเค ไม่ไม้ค่ะ แต่ดีกว่าไม้ค่ะ <laughs> ชาวมังกรโอกาสได้งานทำสูงมาก ถึงมากที่สุด อืม คนที่รองานยังไงก็ได้งานทำแล้วเนี่ย ไม่งานอะไรก็งานอันนึง คนที่อยากจะค้าขายอยากจะเปิดร้านคุณจะได้ทำ คนที่อยากจะไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลคุณจะได้ไป คนที่ตกงานคุณจะได้งานทำ คุณจะได้รับคัดเลือกรับอะไรต่างๆนานา สรุปว่าคุณจะได้งานทำแล้วจะได้เป็นการเริ่มต้นการทำงานที่ ชีวิตของคุณจะจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีมากๆ และไพ่ The Wheel เนี่ยเป็นไพ่ที่เป็นไพ่ เป็นไพ่ของโชคลาภอะเป็นไพ่กงล้อมหาโชคกงล้อมหาลาภคือโชคดีมันมาถึงคุณแล้ว เอ่อมันเป็นพรหมลิขิตเป็นสวรรค์บันดาลเป็นโอกาสดีๆเป็นของคุณแล้ว คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ละคุณจะได้ทำอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเป็นรูปเป็นร่างเป็นหลักเป็นแหล่ง การพัฒนาการต่อยอดการเริ่มต้นการออกเดินทางครั้งใหม่ของชีวิตนะคะแล้วครั้งนี้มันดีมากๆนะคะ สำหรับคนว่างงานยินดีด้วยใครที่สอบบรรจุก็จะได้รับการบรรจุใครที่อยากเปิดร้านก็จะได้เปิดใครอยากขายของก็จะได้ขายใครอยากไปต่างประเทศก็จะได้ไปใครอยากทำอะไรคุณก็จะได้ทำตามใจปรารถนานะคะ ต่อไปคนที่ทำอาชีพอิสระที่มีอาชีพอยู่แล้วนะคะเป็นงานอิสระนะคะ Justice ห้าดาบ หนึ่งเหรียญ แล้วก็หกก็ยังโอเคอยู่นะถึงแม้ว่าจะต้อง เหมือนกับว่าอาจจะเป็นบรรยากาศล้มลุกคลุกคลานนิดนึงนะคะแต่ว่าคุณมีพลังในการทำงานนี้ต่อไปได้อยู่แล้วคุณมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์ ได้รับเงิน อาจจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่มากมายนะคะแต่คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์เหมือนกันงานค่อนข้างยุ่งเหยิงวุ่นวายปวดหัวปวดประสาทเหนื่อยกายเหนื่อยกายเหนื่อยใจอยู่นะแต่มันก็ทำให้คุณได้รับรายรับบางอย่างเข้ามาด้วยบางคนจะได้เงินชดเชยเงิน เยียวยา เงินจากการฟ้องร้องเงินจากการ ชดเชยค่าเสียหายหรืออะไรบางอย่างเข้ามานะคะ จากหน้าที่จากงานของคุณนะ บางคนอาจจะได้เงินจากการไปทวงหนี้อะไรอย่างนี้นะคะ ลักษณะการทำงานคือยังมีอารมณ์เหนื่อยกับงานที่ทำอยู่ไม่ไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่ยังรู้สึกอึดอัดอยู่บ้างนะคะ แต่ว่ารายรับมันมีเข้ามาก็โอเคทำให้เราแบบไปได้ยังไปได้อยู่ยังไปได้ดีอยู่นะคะ คนที่เป็นข้าราชการมนุษย์เงินเดือนเงินเดือนประจำ มนุษย์เงินเดือนเนี่ยโอเค ขึ้นว่าไพ่งานมั่นคงดีรายรายรับก็มั่นคงการเงินก็มั่นคง หน้าที่การงานของคุณก็มั่นคง แต่คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณหม่นหม่นในจิตใจนิดนึงนะคะ หรือบรรยากาศการทำงานมันค่อนข้างเงียบเหงา หรือบางคนถูกทอดทิ้ง ถูกทำงานเอ่อถูกทิ้ง ถูกเทให้ทำงานอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายไม่ค่อยมีผู้ช่วย ไม่ค่อยมีทีมอะไรเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าความชอบส่วนบุคคลก็ได้คุณรู้สึกทำคนเดียวเองคนเดียวตัดสินใจมันดูง่ายกว่าดูสบายใจกว่าที่จะไปยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นๆ ชอบปลีกวิเวกชอบทำงานแบบตามลำพัง <laughs> หรืออะไรแบบนี้ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าภาพรวมหน้าที่การงานของคุณโอเคเลยแหละมันเป็นงานที่ค่อนข้างมั่นคงรายรายรับของคุณอะไรก็มั่นคงด้วยในระยะยาวด้วยนะคะเนี่ยเป็นราชาถือเหรียญนะคะ มันคือความมั่นคงในหน้าที่การงาน และเรื่องการเงินด้วยเช่นกัน แล้วไพ่ใบแรกเป็นไพ่พระฤาษีเนี่ยนะคะ มีความรู้สูง มีสติปัญญาดี คิดอ่านชาญฉลาดอะไรอย่างเงี้ย แก้ไขปัญหาได้ดี แต่ว่าไพ่เดอะมูนน่ะบรรยากาศแวดล้อมของคุณมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยวเปล่า หรือทำอะไรที่โดดเดี่ยวมากสักเป็นพิเศษสักหน่อยนึงนะคะ แล้วไพ่สี่เหรียญก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยพบเจอใครเนาะ ดูแบบลำพังคนเดียวมากมากไปหน่อยในช่วงนี้ แต่ก็โอเคแหละเนาะ งานมั่นคงเงินมั่นคงก็โอเคแหละ <laughs> อ่ะมาดูเรื่องการเงินบ้างนะคะ คือมันออกเรื่องเงินเยอะมากเลยนะเนี่ย การเงินของมังกรนะคะ การเงินยังมีอู้มีกินมีใช้ มีเงินเข้ามา มีเงินจ่ายออกไปเป็นปกติค่ะ ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายเยอะ มีอะไรต้องใช้จุกจิกอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคุณก็จะมีเรื่องต้องเฮเหมือนกันนะ มีโชคบางอย่างเข้ามาทำให้คุณได้ได้เหมือนกับว่าฉลองความสำเร็จบางอย่างด้วยเช่นกัน ทำให้บรรยากาศหรือความรู้สึกหรือเอ่ออารมณ์จิตใจของคุณมันดูแจ่มใส ถึงแม้ว่าจะมีบางอย่างที่หงุดหงิดใจเราสร้างความรำคาญให้กับ ชีวิตของเราก็ตาม แต่ความสำเร็จความมุมแง่มุมบางอย่างก็ทำให้ชีวิตของคุณมีเรื่องที่มันสดชื่นสดใส มีเรื่องที่เราสมหวัง มีข่าวดีบางอย่างเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ เรื่องการเงินนะ ลูกหนี้จะใช้เงินคืนเหรอหรือว่ายังไง <laughs> หรือว่าคุณจะมีเพื่อนมีญาติสนิทมิตรสหายหรือ คนใกล้ชิดเอ่อเข้ามาช่วยสนับสนุนอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ บรรยากาศค่อนข้างโอเค ค่าใช้จ่ายเยอะเป็นเรื่องปกตินะคะ ยังคงมีอยู่ ดูเรื่องสุขภาพ ชาวมังกร สุขภาพเป็น Chariot เป็น Knight of Pentacles สุขภาพนะอืม สุขภาพ นะคะโอเค สุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ สบายใจได้ สุขภาพดีแข็งแรงดี คนที่มีโรคประจำตัวก็ตามที คุณจะรู้สึกว่าคุณแข็งแรงขึ้น สุขภาพดีขึ้นนะคะ แต่ก็ระมัดระวังอาการวูบวิงเวียนด้วยนะคะ นิดหน่อย เรื่องความรักนะคะ ชาวมังกร เรื่องความรัก คนโสด อืม คนโสดค่ะ คนโสดไปแอบรักใครหรือเปล่า คนโสดไปแอบรักใครหรือเปล่าเอ่ย ดูสิ ไพ่อกหักนะเนี่ย แอบรักใคร หรือแอบชอบใครอยู่ยังไม่สมหวังนะคะ โสดต่อไป โสดต่อไป เพราะว่า เขาคนนั้นอาจจะไม่ได้โสดก็ได้ คนที่เราแอบชอบอะนะคะ หรือเขามาชอบเรามันก็จะมี อืม ไม่ว่าเราจะชอบเขาหรือเขามาชอบเราก็ตามที แต่รักนี้ไม่ได้มีแค่สองคน มันทำให้ สุดท้ายแล้วมันจะ มันก็ต้องเลิกลาต่างคนต่างไปสำหรับคนโสด บางคนก็ เพิ่งจะโสดมาหมาดๆ แผลเป็นยังคงอยู่ เพราะว่าไปเป็นมือที่สามของใครบางคนโดยไม่ได้ตั้งใจเลยอะไรเงี้ย ต้องถอนตัวออกมายังอยู่ในภาวะที่แบบยังยังเจ็บอยู่กับรักเดิมอะไรประมาณนี้นะคะ เอ่อ ใครที่ไม่ได้เป็นแบบนี้มาก่อนก็หมายความว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ไปถูกอกถูกใจหรือมีใครเขาไม่ชอบคุณแต่ว่ามันไปกันไม่ได้เนาะ ออกแนว ถ้าจะฝืนคบใครมันจะกลายเป็นตัวสำรองนะ เราอาจจะกลายเป็นตัวสำรองของคนอื่นนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูคนที่มีคู่แล้ว ชาวธนูคนที่มีคู่ โอเค มั่นคงขึ้นไพ่สี่ไม้เท้า ขึ้นไพ่ เอ่อ Knight of Wands ขึ้นไพ่สองไม้ ไพ่แปดดาบ ไปไหนกันไม่รอดแล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะแต่งงานกันแล้ว หรือว่ายังไม่ได้แต่งงานกัน ใครอยากจะเลิกกันก็เลิกกันไม่ได้ ใครอยากจะเลิกกันก็เลิกกันไม่ได้ เขากำหนดมาให้เราเป็นคู่กันนะ คู่กันในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องคู่กันนะคะ ไปกันได้เรื่อยๆ บางคู่อาจจะรู้สึกอึดอัด เพราะว่าหรือว่ารู้สึกว่าอยู่ห่างไกลกันเนอะ คนที่อยู่ไกลกันอาจจะรู้สึกว่า อืม ทำไมมันอุปสรรคเยอะจัง คนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลหรือแฟนเราอยู่ต่างประเทศหรืออะไรประมาณนี้นะคะ รู้สึก รู้สึกอึดอัดใจเนอะ อยากจะเจอ อยากจะมาอยู่ด้วยกัน อยากจะมาอยู่หลังคาเรือนชายคาเดียวกันอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องรอหน่อย แต่ใครที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็ความสัมพันธ์ก็ไปได้เรื่อยๆ ไม่มีอะไร ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเนอะ เออ นะคะ ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ความสัมพันธ์ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง มาดู สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำ สิ่งที่ไพ่อยากจะเตือน อยากจะให้กำลังใจคุณนะคะ ชาวมังกรนะคะ ห้าไม้เท้าความวุ่นวาย ราชาถ้วยแฮงแมนค่ะ แล้วก็ โอเค สิ่งที่ไพ่อยากจะบอก คือเขาจะบอกคุณว่า สังคมอันนี้เป็นไพ่ของสังคมที่วุ่นวายนะคะ คือวิถีชีวิตของเราในทุกวันนี้มันมีความ อนอลหม่านวุ่นวายในหลากหลายเรื่องราว ทั้งเรื่องการงานเรื่องการเงินการใช้ชีวิตทั่วไปสังคมนี้มันดู มันดู สมองเรามันเครียดอยู่ตลอดเวลานะสรรหาสถานที่สักสถานที่หนึ่งที่เป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ที่ที่ปลอดภัยหมายความว่าปลอดภัยทางด้านอารมณ์และจิตใจนะคะ อย่างเช่นใครกลับบ้านไปแล้วรู้สึกว่าบ้านคือ safe zone ของคุณก็กลับบ้านนะคะ เอ่อหรือว่าใครที่รู้สึกว่าเครียดกับชีวิตบางอย่าง หาทางออกไม่เจอนะคะคนใกล้ชิดในครอบครัวบางคนที่คุณมองข้ามไปเขาอาจจะกลายเป็นคนที่รักคุณที่สุด แล้วช่วยช่วยช่วย support ช่วยอยู่เคียงข้างคุณได้มากที่สุด อย่างที่เราคาดคิดไม่ถึงเลยก็ได้ อย่ามองข้ามความสัมพันธ์เหล่านั้น อย่ามองข้ามความรักของคนใกล้ชิดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชีวิตต้องสู้ สิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เราต้องสู้เผชิญกับมัน แล้วตั้งเป้าหมายของตัวเอง มีจะมีเป้าหมายชีวิตของตัวเองให้เจอ แล้วเราต้องอดทนเพื่อสิ่งสิ่งนั้นให้ได้ คือเหมือนกับว่ามนุษย์เราอ่ะจะต้องอยู่ด้วยความหวัง จะต้องอยู่ด้วยความฝัน จะต้องมีจุดมุ่งหมาย เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเราจะรู้สึกว่าชีวิตเรามันไร้ค่าเราไม่รู้จะอยู่ <laughs> เราไม่รู้จะอยู่ไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ย คุณต้องเป้าหมายตรงนี้มันเป็นเป้าหมายของชีวิต เราต้องค้นหาตรงนั้นให้เจอแล้วตั้งเป้าตรงนั้น ไม่ว่าเราจะเดินไปถึงเป้าหมายนั้นหรือไม่เป็นอีกเรื่องนึง แต่อย่างน้อยๆเราควรมีความหวังและมีเป้าหมายที่ปลายทางของเราที่เราจะเป็นแรงจูงใจให้เราให้เราเดินหน้าต่อไปได้ในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะความเครียดในชีวิตมีอยู่แล้ว เขาไม่อยากให้คุณท้อนะ เขาอยากให้คุณมีจุดมุ่งหมายในชีวิต แล้วก็ สู้แล้วก็อยู่เพื่อสิ่งสิ่งนั้นให้ได้ อะไรทำนองนี้อ่ะชาวมังกรนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาติดตามรับชมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ คลิปนี้พาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ